สวัสดีครับท่านผู้ชม ผมอาจารย์สมเจตแสงคำณเวียงกำพู นักโหราศาสตร์ เจ้าของทฤษฎีฮวงจุ้ยเลขที่บ้าน เจ้าพิธีกรรมบวงสรวง และที่ปรึกษาธุรกิจ คำทำนายราศีเมษตั้งแต่ปลายเดือนพฤศจิกายนถึงวันที่ สิบห้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สามารถรับชมรับฟังได้ทั้งแบบราศีและลัคนา คือถ้าเป็นแบบราศีหมายถึงผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม เมษายนถึง สิบสาม พฤษภาคม แต่ถ้าเป็นลัคนานั่นคือการนำวันเดือนปีเวลาวางดวงดาวหรือผูกดวงตามแบบโหราศาสตร์จากราศีแล้วปรากฏว่าตำแหน่งเกิดของท่านนั้นตรงกับลัคนาราศีเมษก็สามารถที่จะรับชมรับฟังคลิปคำทำนายนี้ได้เช่นเดียวกัน แต่ก่อนเข้าเนื้อหาขอนำเรียนทำความเข้าใจ สอง ข้อครับ ข้อที่หนึ่ง การทำนายดวงชะตาตามแนวทางของผมนั้นเป็นโหราศาสตร์เชิงวิเคราะห์ จึงไม่เหมาะกับผู้ชื่นชอบหรือคุ้นชินกับเรื่องง่ายๆสั้นๆ สอง ผมคือผู้นำสารวิเคราะห์อ่านดวงดาวให้รับรู้รับทราบ ผมไม่ใช่ดวงดาว ดวงดาวเดินไม่ดีก็ต้องบอกว่าไม่ดี แต่ก็มีแนวทางป้องกันแก้ไขไว้ในคลิปนี้นะครับ ตั้งแต่กลางถึงปลายเดือนพฤศจิกา ไม่ว่าท่านจะทำงานอะไรกว่าจะสำเร็จได้เงินช่างยากเย็น ปัญหาตรงนั้นติดขัดตรงนี้ทั้งจากตัวเองและคนรอบข้าง ลามกระทั่งวัสดุอุปกรณ์ข้าวของเครื่องใช้ต่างๆเนี่ยเสียหายสูญหาย แต่พอเข้าครึ่งแรกของเดือนธันวาคม ลืมตาตื่นเช้าขึ้นทีไรจะรู้สึกเพลียๆเหนื่อยๆ แต่ก็ต้องลุกขึ้นทำงานแบบสังกตาย แล้วจะตาสว่างร่างกายกระปรี้กระเป๋า ตอนโน่นแหละครับ บ่ายแก่ๆถึงสามโมง สี่โมง ห้าทุ่มยันเที่ยงคืนตีหนึ่งทุกที แต่อย่างนั้นการเงินการงานก็ยังเดินดีราบรื่น ถ้าท่านทำธุรกิจส่วนตัว ทำการค้าขายรอบนี้จะได้เงินจากลูกค้าเก่า ลูกค้าหน้าเดิม มีลูกค้าใหม่ไม่ถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนท่านที่ทำงานประจำ โดยเฉพาะ ที่ชอบเก็บงานดองเปรี้ยวดองเค็มซุกไว้ใต้โต๊ะ รอบนี้ระวังเจ้านายเห็นหรือหัวหน้าถามหา ทำให้ท่านต้องตาลีตาลาน ปั่นมือหงิกดังนั้น ใครทำแบบนี้แนะนำรีบจัดการแก้ไขให้สิ้นซากก่อนที่ท่านจะโดนเล่นงานนะครับราศีเมษที่ตกงานระวังการสื่อสารผิดพลาดออกไปซื้อข้าวกลางวันกินที่ตลาดตอนนั่งมอเตอร์ไซค์กลับเนี่ยผู้ใดไม่รู้ติดต่อสัมภาษณ์กลัวพลาดกลัวหลุดรีบรับสายไอ้ลมก็พัดพึบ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 เราก็ตะโกนโต้ตอบกับปลายสายรุ่งเช้ารีบแต่งตัวไปตามนัดไปถึงเขาบอกเปล่าไม่มีใครนัดคุณนะปรากฏว่าคนละที่ครับ เจ้าของกิจการ ช่วงนี้ลูกน้องพาเลทลาออกลากลับบ้านแทบไม่มีคนช่วยงานเหลือทำยาสักคนแล้วช่วงนี้โดยเฉพาะวันที่สี่ที่ห้า ราศีเมษท่านใดว่างใกล้ปีใหม่แล้วนะครับแนะนำให้ท่านเก็บกวาดทำความสะอาดบ้าน โละของเก่าของเหลือใช้ ที่เก็บเกะกะออกทิ้งออกขายแล้วจะพบจะเจอโชคลาภจากการขายของเหล่านั้น ได้เงินเยอะแบบเหลือเชื่อเลย หรืออาจจะเจอสิ่งของล้ำค่าในบ้านของตัวเองครับนอกเหนือจากนี้ราศีเมษท่านใดมีบ้านที่ดินหรือที่รกร้างตลอดถึงเครื่องเงินเครื่องลายครามของสะสมทุกประเภท ที่ประกาศขายนานแล้วแต่ยังขายไม่ออกผมเรียนแนะนำให้ท่านแก้ไขดังนี้ครับ คือถ้าท่านลงประกาศไว้ที่ใดเนี่ยให้ท่านไปปรับเปลี่ยนข้อความหรือเปลี่ยนแหล่งประกาศใหม่ แต่ถ้าติดป้ายประกาศด้านหน้าด้านข้างให้ไปเปลี่ยนป้ายนั้นแล้วจะขายได้ขายได้รอบนี้มีกำไรนะครับเหตุผลทั้งหมดที่นำเรียนนั้นเกิดจากอิทธิพลของดาวเล็กๆสามดวงที่ย้ายพร้อมกันในวันที่สี่ธันวาคมดาวดวงแรกได้แก่ดาวอังคารหมายเลขสามย้ายจากมาตรฐานเสียเรือนปัตตนิไปเป็นเกษตรเรือนมรณะโดยได้ไปเจอกับดาวอาทิตย์หมายเลขหนึ่งดาวเจ้าเรือนปุตตะอาทิตย์อยู่มรณะทำให้ความคิดดีๆไอเดียเด็ดๆจะเกิดตอนเย็นตอนค่ำอังคารเป็นเกษตรเรือนมรณะอันนี้เช่นกันกลางคืนตาสว่างเป็นนกเค้าแมวเลยกลางวันละเงียบเป็นหลับขยับคือหาวครับบ่ายวันเดียวกันดาวศุกร์หมายเลขหกย้ายเข้าเรือนกัมมะแล้วก็ไปปะกับดาวเสาร์หมายเลขเจ็ดส่งผลให้เงินทองจะได้จากลูกค้าเก่าจากงานเก่าหรือขายของเก่าของเก่าเก็บมีราคาขึ้นมาเลยทีเดียวเชียวสุดท้ายตอนเย็นดาวพุธหมายเลขสี่ย้ายเข้าเรือนสุภะเป็นมาตรฐานเสียนั่นคือประเกษตรช่วงนี้สื่อสารผิดพลาดส่งผลเสียต่อการนัดหมาย ครอบครัวความรักเป็นยังไงผู้อยู่กินฉันสามีภรรยาอึดอัดใจเพราะโดนแฟนโดนคนรักกดดันให้ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมใหม่เป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆจุกจิกยุ้มยิ้ม บอกเราเนี่ยนอนกรนเสียงดัง สั่งไม่ให้นอนตะแคงขวา ให้ไปนอนตะแคงซ้ายทั้งๆที่ท่านเองเนี่ยรู้สึกสบายและมีความสุขกับการนอนตะแคงขวา พ่อแม่ราศีเมษครับ ช่วงนี้ดูแลลูกหลานโดยเฉพาะลูกหลานที่เพิ่งรับวัคซีน ถ้ามีอาการไม่ชอบมาพากล เรียนแนะนำว่าพบแพทย์ด่วนนะครับ อย่าได้รอ คนโสดราศีเมษ ไม่ว่าท่านจะเป็นผู้หญิงผู้ชายหรือเพศที่สาม รอบนี้หงุดหงิดผสมอึดอัดใจเลยล่ะ ผู้หญิงราศีเมษจะเจอเจ้านายเจอรุ่นพี่หัวงู เลี้ยงงูป้อนอาหารงูไว้บนศีรษะ มาเรียกหามาเดินวนเวียนอยู่กับโต๊ะที่ท่านนั่งทำงานเนี่ย ส่วนคุณผู้ชายหรือถือเสมือนผู้ชาย ยิ่งโดยเฉพาะกำลังตกงาน ได้งานทำก็เจอเจ้านายผู้หญิง เป็นประเภทสาวใหญ่ครับ ใช้ให้ช่วยงาน พยายามให้มาอยู่ใกล้ชิดติดตัวตีสนิทแบบผิดธรรมชาติผิดปกติ อะไรไม่ว่าเนี่ยทุกความเคลื่อนไหวของท่านกับหญิงคนนั้น มีผู้ชายคนหนึ่ง จับจ้องไม่วางตา และกระซิบนะครับ อาทิตย์กับอังคารเรือนมรณะนี่ ระวัง กระสุนปลิวมา สุขภาพอุบัติเหตุ ราศีเมษผู้สูงวัย อย่าหักโหม อย่านอนดึก อาจจะมีอาการเจ็บหน้าอก หรือไหล่ซ้าย ไหล่ซ้ายข้างนี้สิ ทั้งที่ไม่ได้ยกของหนัก เจอแบบนี้แนะนำท่านพบแพทย์ด่วน เพราะนั่นคืออาการของโรคหัวใจ ส่วนผู้ที่อยู่ในวัยทำงานหนุ่มสาวออกกลางแดดเจอแสงจัดจ้าน แนะนำใส่แว่นกันแดด ไม่เช่นนั้นสายตาจะพร่ามัวหรือโดนฝุ่นละอองเข้าตาทำให้ในตาอักเสบในเวลาต่อมา ดูเรื่องของโชคลาภและการลงทุนวันที่หนึ่งธันวาคมนี้อยากซื้อลอตเตอรี่อยากถูกหวยรวยเบอร์แนะนำซื้อกับผู้ขายบริเวณห้างสรรพสินค้าหรือ แหล่งการค้าหรูๆหมายเลขส่วนตัวที่ผมชอบมากสำหรับรอบนี้คือหมายเลขเจ็ดสองสามไม่ยืนยันว่ามาไม่ค้ำประกันว่าออกแต่ชอบเลยเล่าให้ฟังไม่ต้องไปซื้อโซดา การลงทุนคริปโตเคอเรนซีโดดเด่นและทำกำไรต้องก่อนวันที่หกส่วนทองคำสำหรับราศีเมษอันนี้ไปได้เรื่อยๆไม่มีอะไรหวือหวา หุ้นรอบนี้ต้องเบรกครับดวงดาวเป็นประเกษตรเว้นแต่ท่านเล่นตลาดต่างประเทศก็พอไปได้ค่าน้ำค่าข้าว แนวทางเสริมชะตา ดาวพฤหัสบดีย้ายเข้าเรือนลาภะตั้งแต่วันที่แปดพฤศจิกาที่ผ่านมา และอยู่ตรงนี้ไปจนกระทั่งถึงวันที่แปดเมษายนปีหน้านู่นส่งผลให้ราศีเมษมีผู้ใหญ่อุปถัมภ์ หรือช่วงนี้ถ้าท่านลำบากตอนไหนเรื่องอะไรเอ่ยปากขอความช่วยเหลือจากใครไม่มีพลาดไม่มีปฏิเสธ แต่ถ้าจะให้ดีมั่นคงตลอดไปไม่มีอะไรติดขัดรายจ่ายไม่เยอะแบบราหูล้วงทรัพย์ปัจจุบันแนะนำให้ท่านร่วมบุญสร้างฐานพระพุทธรูป คือให้ท่านติดตามข่าวว่าที่ใดสร้างพระพุทธรูปก็ให้สอบถามว่ามีการสร้างฐานพระพุทธรูปหรือเปล่าหรือถ้าได้ไปเจอเจอที่ใดไม่ว่าจะเป็นออนไลน์หรือออฟไลน์ก็ให้ท่านร่วมบุญกุศลกับกรณีนั้นตามกำลังศรัทธาโดยให้ทำได้ตั้งแต่บัดนี้กระทั่งก่อนสิ้นปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ท่านผู้สนใจใช้บริการ ดูดวงวางแผนชีวิตหรือดูฮวงจุ้ยตามแนวทางฮวงจุ้ยเลขที่บ้านสอบถามข้อมูลตามหมายเลขที่ปรากฏครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ แปด หก สี่ สี่ หรือ ไอ ดี ไลน์ สมเจตแสง ขอบคุณสำหรับการรับชม ถูกใจกดไลค์ คิดว่าใช่เป็นประโยชน์ รบกวนกดแชร์ รักกันไม่เปลี่ยนแปลง เรียนเชิญกดติดตาม Subscribe สำหรับคลิปนี้ขอให้ผู้ชมทุกท่านจงโชคดีมีความสุข สวัสดีครับ